ผีแดนเซอร์ แก๊งผีสายโยกที่พร้อมโยกทุกที่ทุกเมื่อ ทุกครั้งที่มีโอกาส โอ้ เฮ้ยเตยเตย เฮ้ยเพลงนี้เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอะไรวะนายเตย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเตย เฮ้ยโอ้เฮ้ยอะไรของมันวะเฮ้ย เฮ้ยแล้วจะเอาไงอ่ะ อุ้ยเตยโอ้ยเฮ้ย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เต้เบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีแดนเซอร์ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีแดนเซอร์ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อผีแดนเซอร์จากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีผีแดนเซอร์มาเว้ย หูผีแดนเซอร์เลยเหรอวะ
ผีที่มันชอบเต้นอ่ะนะ
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีสาวลีลาเด็ดที่เต้นจนตัวตาย หูมันเต้นจนตัวตายเลยไง
มันก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นไปดูรูปแล้วมีรูปอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่มันผีแดนเซอร์หมดเลยนี่หว่าแล้วมึงดูรูปแรกดิคือผีแดนเซอร์แต่งตัวอย่างนี้ไงวะ
มันต้องแต่งตัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
เออแล้วมึงดูรูปที่สองดิโอ้โหคือมีหลายคนมากเลยนะ
ที่สำคัญมันใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันด้วยนะ
เออว่ะแล้วมึงดูรูปที่สามดิโอ้โหหลากสีเลยว่ะ
แต่ชุดเขาเซ็กซี่ไปนิดนึงนะ
ก็น่าดิวะส่วนรูปสุดท้ายคือมันไม่หรูหรามันชุดพวกนี้เลยว่ะ
อืม
แล้วมึงสนใจไหนอ่ะ
กูว่ากูสนใจชุดสอง
ชุดสองเนี่ยนะ
เออ
เออว่ะมันมีหลายคนด้วยไง
แล้วชุดมันเหมือนกันด้วยไง
งั้นก็เอาวันนี้แล้วกันผีแดนเซอร์แก๊งผีสายโยกที่พร้อมโยกทุกที่ทุกเมื่อทุกครั้งที่มีโอกาส โหโยกทุกที่เลยเหรอ
มันก็ตะลอนไปทั่วเลยดิวะ
แล้วมันมีหลายคนด้วยประเด็นน่ะสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นกูเราไปติดต่อที่อีเมลแล้วกัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีแดนเซอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้างั้นไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่าผีแดนเซอร์นี่มันจะน่ากลัวปะวะ
ก็ต้องน่ากลัวดิเนาะแถมมันเต้นเป็นด้วย
โอ้โหและแดนเซอร์มันมีหลายคนด้วยไม่ใช่หรอ
ก็มันมากันเป็นกลุ่ม
โอ้โห
แล้วยังไงอะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
ฮะ อีเมลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูดูให้แป๊บนึงเฮ้ยมันส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นไปดูเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลยดิเร็วๆ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเตยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อต เฮ้ย เฮ้ยน็อตรีบไปไปเร็วๆ
หายไปไหนแล้ววะ
ขนาดนี้รีบตามไปดีกว่า
เออไปไปไป เตยนี่เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยนอนเลี้ยวเข้าไปทางนี้เลี้ยวเข้าไปเลย
ฮะ เลี้ยวเข้ามาเหรอ
เออ จี พี เอส มันบอกเลี้ยวเข้าไปดิ
เฮ้ยแล้วนั่นไฟอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรยืนอยู่ตรงนั้นไว้น็อต
เฮ้ยนั่นผีแดนเซอร์ป่ะ
เฮ้ยลงไปดูดิลงไปดูดิ
เฮ้ยอะไรวะ
ลงไปดูดิเร็วๆ
เฮ้ยนั่นผีแดนเซอร์ไว้เตย แล้วทำไมในรูปมันมีเยอะกว่านี้
ก็น่าดิมันมีแค่สามตัวเองวะ
เฮ้ยอะไรของมันวะน่ะ
โอ้ยช่องซี่บาซี่
เฮ้ย
งานวัดก็ไม่มีอาจจะเต้นสวยๆสักหน่อย
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่แต่งตัวมันเต็มยศไม่มี
หูแล้วมึงดูไฟดิเตย
ใช่เลยโสเสียเที่ยวเลยเนี่ยสาแต่งตัวมา
หูแล้วมึงดูมันแต่งชุดดิวะ
เราซ้อมเต้นกัน มีงานวัดจะได้เต้นแบบสวยๆเลิศๆไป โอเค
เฮ้ยอะไรไว้เตย
เฮ้ยน้องมันจะ
มันจะซ้อมเต้นเหรอวะ เฮ้ยอะไรของมันวะหูแล้วมึงดูดิเหมือนไฟงานวัดเลยไอ้เตย
น่าดีเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรของมันวะน่ะเฮ้ยมันจะเต้นแล้วเหรอ
สาวๆพร้อมแล้วน็อตสาวๆพร้อมแล้ว
อะไรวะ เฮ้ยเตยเพลงขึ้นแล้ว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเตยเตย เฮ้ยเพลงนี้มันเพลงนั่นนี่หว่า โอ้ โหมึงดูมันดิ มันเซิงใหญ่เลยนะ
ดูดิแม่งเซิร์ฟกันมันมากเลยอะ
โอ้โหอะไรวะ โอ้
มันเลยอะ
เฮ้ยแล้วเราจะดูมันอย่างนี้เหรอ
เออเราดูดิมันจะเต้นกันยังไงวะ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรวะนายเตย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โยกใหญ่เลยวะน่ะ อุ้ยอุ้ยเตย อะไรวะ เฮ้ยโอ้แล้วมึงดูมันเปิดเพลงดิ เฮ้ย เหมือนมันเต้นอยู่ในงานวัดเลยว่ะไอ้เตย อุ้ยอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยโอ้อะไรวะ เฮ้ยแล้วเราจะเอาไงดีไอ้เตย อุ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรของมันวะเฮ้ยเฮ้ยเตยโอ้เฮ้ยอะไรของมันไว้เตย
ได้อย่างว่า
เฮ้ยเฮ้ยเตยเตยเตยอุ้ยอะไรวะน่ะโอ้ เฮ้ย
ไม่ได้ว่า
เฮ้ย
แดนเซอร์ที่เต้นกากๆกันนี่หว่า
อุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเตย อุ้ยโอ้เฮ้ยอะไรของมันวะอุ้ย
เฮ้ยโดน
อุ้ยเตย
โดนลง
อุ้ยโอ้
ไอ้ด้านมีตะไคร้โดนลง เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ อุ้ยอะไรวะอุ้ยเตยเตยเตยโอ้ย อุ้ยเตยเตยว่ารีบตามไปดีกว่าเร็ว
เร็ว
เฮ้ยเตยนี่เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ได้ดิตามมันมาตั้งไกลแล้วมันหายไปไหนวะไอ้น็อต
ก็น่าดีวะคาดกับมันเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตจอดจอดจอดอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อุ้ยเฮ้ย
ใช่พวกมันปะวะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ลงไปดูดิ
เฮ้ยไอ้เตย
เฮ้ยใช่พวกมันปะวะ
นั่นผีแดนเซอร์ปะวะน่ะ
เออดูดิใช่พวกมันปะ
เฮ้ยอะไรวะ แล้วนี่มือพวกมันถือขวดอะไรอยู่นะนายเตย
เฮ้ยมันเมาปะวะไอ้น็อตมึงดูดิมันเดินเซเซกันว่ะ
เฮ้ยอะไรวะแล้วนี่มันบนสะพานนะเนี่ย
ก็น่าดิ
เฮ้ยอะไรของพวกมันวะน่ะ
เฮ้ยมันกำลังจะไปไหนกันวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วสะพานไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอวะ
ก็น่าดิเฮ้ยดูดิแม่งเมาแม่งเซเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยมันจะเต้นอีกแล้วเหรอ บนสะพานนี่นะ เฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยเมาแล้วมันยังเต้นอยู่อีกเหรอวะ
เออ หูอะไรวะน่ะ
โอ้ยเมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันดีใจเลยวะ
ก็ได้ดิไหวเตย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรวะ
ไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
นั่นมันสก๊อยนี่หว่า
เฮ้ยสก๊อยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูกลับมาเอาคืนแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย มันจะตีกันบนเนี้ยนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ยเตยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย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 มึงดูสก๊อยดิโอ้ยสก๊อยมันเอาจริงว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย เราลงไปไม่ดีหรอ
เออลงไปดูดิ
ฮะ เฮ้ยอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยเราลงไปช่วยไม่ดีหรอไอ้เตย
เฮ้ยไม่เอาแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยโหอะไรวะมันจะตีกันบนนั้นนะนะเฮ้ยเตยโอ้เฮ้ย โหอะไรของมันวะน่ะเฮ้ยเตย เฮ้ยแล้วจะเอาไงอ่ะ อุ้ยเตยโอ้ยเฮ้ย ควรรีบลงไปดูดีกว่า
ลงมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยน็อตเลย
เฮ้ย เฮ้ยเตยเฮ้ยเตย เฮ้ยแล้วไหนสก๊อยอ่ะ
ก็น่าดิน็อต
เฮ้ย
สก๊อยหายไปไหนแล้ววะ
สก๊อยหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันจมน้ำแล้วเหรอ
ก็น่าดิ
งั้นกูรีบไปเลยดีกว่าเตยเร็วๆเฮ้ย
เอาเร็วๆไอ้น็อต เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไอ้น็อตดีเร็วอ่ะ